ยิ่งวัดพระธรรมกายเพิ่มการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันมือที่ 3 เข้าไปสร้างสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่าจะยิ่งถูกตั้งคำถามมากขึ้นว่ามีอะไรอยู่ในวัดนะคะ
และนั่นทำให้คณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายต้องเปิดชี้แจงข้อสงสัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการยืนยันว่าพระธรรมชโยนั้นยังอยู่ในวัดครับ นายองอาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์นำเต็นท์มาสาธิตพร้อมกับยืนยันว่านี่เป็นเพียงแค่สุขาชั่วคราวหลังจากมีสื่อมวลชนนำภาพไปเผยแพร่โดยตั้งข้อสังเกตว่ามีการซ่องสุมกำลังคน ส่วนการนำรั้วลวดหนามมาวางตามกำแพงเป็นการจัดวางร่วมกับเอกชนที่เสนอให้นำมาป้องกันความปลอดภัยซึ่งเป็นโครงการที่เคยเสนอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ด้านนางลีลาวดีวัชโรบลหนึ่งในลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเปิดเผยว่ามีกลุ่มคนที่พยายามจะเผยแพร่ภาพทางสื่อสังคมออนไลน์ทำให้วัดเสียหายมีบางภาพตัดต่อซึ่งได้ส่งตัวแทนไปแจ้งความดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์แล้ว ส่วนการนำรถแบ็คโฮออกจากหน้าประตูทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในวัดหรือไม่ นายองอาจยืนยันว่าพระธรรมชโยยังคงรักษาอาการอาพาธอยู่ภายในวัดครับ